ฝ่ายละเวงวันลาสุดาสดับ มีใครรับคำอาราอัจฉาไส แสงทำทีกิริยาเหมือนอะไร ถอนเลือดไทยทำสะอื่นกลืนน้ำตาแล้วว่าน้องตรองตึก นึกวิตก พระจะยกทัพเดียวเปรียวหนักหนา จะเกณฑ์ไพรให้ฝรั่งชาวโรงกาคุมโยธาไปด้วยช่วยสงครามเจ้าละมานทานทัดอย่าจัดทัพ ฉันจะรับให้สำเร็จไม่เข็ดขามแม้นเมืองไหนไม่ราบจะปราบปรามให้สมความปรารถนาอยู่ภาพานนางฟังคำทำจะอ่อนถอนใจใหญ่ แล้วสั่งให้กองตะเวนเกณฑ์ทหารเป็นเรือนำตำบล ชลทานเอาเหตุการณ์กับหลังมารังกาแล้วอวยชัยให้มหา อานุภาพอรินราบเรืองเดชพระเชษฐา ศึกสำเร็จเสร็จสับ รีบกลับมา ได้เห็นหน้าน้องนี้จะดีใจ เจ้าระมานวานวาบให้ปราบปลื้มตะลึงลืมอำลาน้ำตาไหล สะอื้นลำสำลัก กะอักกะอายแต่ตำใจจากลายุพาพานมาลงเรือพระที่นั่งบัลลังก์รัฐ พร้อมขนาดนาวาโยธาหารให้ตีกองของละคังกังสะดานทหารขานโหรันสนั่นดังได้ลมดีคลี่ใบ ขึ้นใส่รอก เอะอะออกนาวาทั้งหน้ารังข้ามมหาสาชนในวนวังตามฝรั่งเรือนำเป็นสำคัญ จะกล่าวถึงพระอภัยเจ้าไตรจักรมีคนรักคอยเหตุทุกเขตคัน เมื่อฟันเสียมเตรียมพล คนสำคัญเอาข่าวนั้นบอกมาถึงธานีพระทรงทราบความคามขยาดว่าชาติยักษ์ จะหานหักลบพุ่งเอากรุงศรี จึงต้องตึกปรึกษาเสนาบดีศึกคราวนี้ห้าวหาญชาญชะกันทั้งไพร่นายกายสูงถึงหกศอกหนังสือบอกว่ายักษ์มักกะสัน จะเกณฑ์พลคนเราเข้าประจันเล็กกว่ามันเหมือนหนึ่งหนูไปสู่ช้างขึ้นรักษาหน้าที่ไว้ดีกว่า ปล่อยมันมาตามถนัดไม่ขัดขวางแล้วเสนาตีกงเหล็กตาราง ไว้ที่ข้างเกยชราหน้าพระรานกับโซ่ใหญ่ให้พ้นไว้คนละเส้น จะจับเป็นพวกฟันเสียมที่เหี้ยมหาญพระสั่งตัดจัดเสร็จสำเร็จการป้อมทวารปักขวากไว้มากมายแล้วเสนีตีค้องเที่ยวร้องเปล่า ประชาชาวข้างใต้ไพร่ทั้งหลายให้หลบลี้หนีตัวต้นวัวควายไปอยู่ท้ายเมืองผลึกเมื่อศึกมาฝ่ายองค์เท้าเจ้าระมานชาญชกาจคิดประมาทเมืองผลึกฮึกหันซา รีบยกทัพขับพหลพลนาวาเข้าทั้งห้าร้อยสลางมากลางชน สิบห้าคืนคลื่นลมระดมส่งเป็นทางตรงเร็วลัด ไม่ขาดสน ถึงปากอ่าวเช้าตรู่ไม่รู้กล เห็นผู้คนหนีตัวทั้งวัวควายเจ้าระมานหานฮึก นึกประมาทมันไม่อาจต่อตีจึงหนีหายให้เข้าฝั่งพลังพร้อมทั้งไพร่นายต่างโกงสายก้าวทันล้วนขันทองแล้วตั้งโหโยธาสิบห้าหมื่นเสียงคลึกคืนพื้นพิภพสยบสยองเดินท่องเที่ยวเขียวเหลืองดูเนืองนองยกข้ามท้องทุ่งมาอย่างธานีเห็นพวกพลบนกำแพงเสื้อแดงดาดล้วนสามารถหมายจะรบไม่หลบหนี จึงหยุดทับยับยั้งสั่งโยธีอย่าเพิ่งตีตั้งมั่นประจันบานให้คนใช้ไปหาตรงหน้าป้อม ว่าพระจอมฟันเสียมซึ่งเหี้ยมหานยกพระหนพลนิกรมารอนรานจะทำการแก้แค้นแทนลังกาแม้นว่าองค์พระอภัยเจ้าไตรจักรยังคิดลักเผ่าพงพวกวงศา มาคำนับรับพระราชอาญาจะไม่ฆ่าหญิงชายให้วายปราณ มินอบนบลบสู้จะพลูพร้อมทำลายป้อมปืนวังไล่สังหารฉันลูกอ่อนนอนฟูกลูกพึ่งคานเจ้าเผาผลาญเพลิงคลอกเล่มบอกนายพวกขุนนางต่างจำคำข้าศึก เห็นหานฮึกหุนหันเล่งพันพายไปทูลความตามเขามาลองท้าทายล้วนหยาบคายคึกคักเหมือนยักษ์มารพระอภัยไม่พรั่นประวันวาดสั่งอำมาตย์มูลนายฝ่ายทหารแม่กองทัพหลับไหลเห็นได้การเปิดทวารออกไปมัด ให้ลัดรึงเที่ยวผูกถือมือเท้าพวกบ่าวไพร่ ให้สาใจเหมือนลูกอ่อนลงนอนคึงแต่นายใหญ่ใส่ทวนโสตวนตรึงเสร็จแล้วจึงพามาใส่ไว้ในกรงให้พวกเราเอาขี้ผึ้งพานึกหู คอยนั่งดูธงชัยอย่าไหลลง แม้นกองทัพหลับไหลเหมือนใจจงจะโบกธงขึ้นให้เห็นเป็นสำคัญพระสั่งพลางทางลุกพระสั่งพลางทางลุกลงจากอาจมาทรงราชยานหามงามขยัน ทหารพร้อมห่อมแห่ออกแจจัน ขึ้นบนชั้นเชิงเทินเที่ยวเดินดู เห็นพหลพลคันพวกฟันเสียมกำแพงเหี้ยมโหลั่นสนั่นหู แต่ล้วนมือถือคันเกาทันธนูสังเกตดูแต่งกายขายเสี่ยวกลาง ต้องสูงใหญ่ไพร่นายนั้นรายหมื่นพอแรงปืนถือถนัดไม่ขัดขวางพระดูพลบนเชิงเทินดำเนินพลางพาขุนนางไปประทับที่พับพาขึ้นทรงนั่งยังที่เก้าอี้เอี่ยมอำมาตย์เฟียมเฝ้าฝ่ายทั้งซ้ายขวา หยิบปีแก้วแล้วชูขึ้นบูชาพอลมมาเพลาเพลาทรงเป่าพันเสียงสำเนียงเสียงริ้วถึงนิ้วเอกหวานวิเวกวังแววดังเพลงสวรรค์ ให้ชื่นเฉยเจือยแจ้วถึงแก้วกัน เราพวกฟันเสียมฟังสินทั้งทัพ ยืนไม่ตรงลงนั่งยิ่งวังเวก เอกเขนกนอนเคียงเรียงลำดับ เจ้าละมานหวานสวงง่วงละงับ ลงล้มทับลืมกายดังวายปราณพระอภัยใจบุญการุณราชมิได้ขาดดวงจิตคิดสงสารจึงโบกธงตรงพระพาสัญญาการพวกทหารเห็นสิ้นก็ยินดีเปิดประตูพลูพลังออกข้างครับ เห็นพวกทัพหลับเกลื่อนดูเหมือนผี ต่างผูกมัดรัดรึงตึงเต็มทีทั้งทุบตีเตะซ้ำให้หนำใจ ยกองค์เท้าเจ้าละมันขึ้นคานหามเอาโซ่ล่ามเสร็จสับทั้งหลับไหล หามมาตรงหามมาส่งกรงตารางที่ข้างใน เที่ยวลิบไพรพลซ้ำทำประจานเก็บสตาเสื้อผ้าไม่เหลือลอ ใส่โซ่คอครบทั่วตัวทหารเห็นผูกรัดมัดเสร็จ สำเร็จการณฤบาลกับแกล้งเป่าแปลงเพลงให้เจื้อยแจ้วแก้วหูกับรู้สึก เสียงตื่นอึกอักอ่อนลงนอนคาเนงเขาลัดลึงตึงตัวต้องกลัวเกงเรียกกันเองอื้ออึงคะนึงไป พวกชาวเมืองเครื่องขัดคอยมัดซ้ำ คุมประจำคนละคนพลภัย เห็นพลิกแพลงแวงวัดคิดขัดใจ ตีด้วยไม้กะบองลองวุ่นวายฝ่ายพระองค์ทรงเดชเกตกษัตริย์โสมนัสในอารมณ์ด้วยสมหมายจึงต้องตึกปรึกษาเสนานายทหารฝ่ายฟันเสียมเห็นเหี้ยมคลัน เหมือนจับช้างกลางป่าอย่าประมาท ต้องผูกกราดกลึงตรวจกันกวดคัน ให้อ่อนหูดูทำนองสักสองวันจึงผ่อนผันพูดจาดูท่าทางสั่งกำชับสับเสร็จเสด็จกลับ ลงจากพลับพลาเดินเชิงเทินควางทหารแห่แลหลามมาตามทางขึ้นสู่ปรางปราสาททองที่ห้องใน ฝ่ายองค์เท้าเจ้าสมานซึ่งหานฮึก กันรู้สึกไสยาดให้หวาดไหว เห็นโซ่ตวนพวนพลันพลันผ้าไทยต้องอยู่ในกรงตรึงลำพึงคิด นี่เนื้อเคาะเพราะทนงมาลงหลับ มันลอบจับจองจำให้ช้ำจิต จะลบลับตับประยุทธ์ให้สุดฤทธิ์ เป็นสุดคิดข้างแค้นแน่นอุรา โอเสียแรงแต่งทัพมานับแสนจะแก้แค้นแทนมิตรกนิษฐา มิทันลบซบหลับมันจับมาโอ้นึกหน้าน้อยใจกะไรเลยสงสารแต่แม่ละเวงวันราน้อยคงจะคอยเชษฐานิจาเอ๋ยหมายว่าทัพกลับไป จะได้เชยบุญไม่เคยขาดแคล้วเสียแล้วน้อง ถึงตัวพี่นี่จะตายไม่วายรัก จะไปฟักฟูมเฝ้าเป็นเจ้าของแม้นชายอื่นชื่นชมมาครอบครองจะทุบท้องถีบผักแล้วหักคอ ยิ่งตึงตราอะ ยิ่งตึงตาอะไรใจจะขาดเขาผูกกาดกวดตรึงดึงพระซอ ยิ่งโมโหโกธาลองด่าทอ ไม่ย่อท้อแกล้งท้าให้ข้าฟัน ฝ่ายข้าเฝ้าชาวบุรินสิ้นทั้งราย ทั้งหญิงชายชื่นใจ ทั้งไอสวรรค์เที่ยวดูเหล่าชาวระมานสำราญคันแต่ล้วนฟันเสียมแซมแหลมแหลมเล็ก บ้างดูเท้าเจ้าละมานชาญชกาจเขาจำกลาดตึงองค์ในกรงเหล็ก แขกฝรั่งทั้งพามจีนจามเจ๊กผู้ใหญ่เด็กเดินดูเป็นหมู่มุงบ้างหัวเราะเยาะหยันพวกฟันเสียม มาอายเนียมนั่งนิ่งเหมือนลิงทุง จนพบคำตำตรากให้ตากยุงพวกชาวกรุงตรวจตาในราตรีสงสารเท้าเจ้าละมานให้ลานร้อนด้วยอาวรณ์นางวัลลามารสีเสียน้ำใจในอารมณ์ไม่สมปดี จนราตรีตึกตรองนองน้ำตาโอ้เสียดายสายสวาทประราชโชมชวดประโรมรับเนตรของเชษฐา แต่รูปทรงองค์ละเวงแม่วันรายังติดมาในเสื้อเป็นเยื่อใย ยิ่งนึกรักชักกระดาษที่วาดรูปมากอดจูบจิตปงได้ลงไหล เฝ้าลูบเล่นเค้นเข้าเปล่าเปล่าไป ยิ้มละไมหมายว่าองค์อานงนวล ถนอมแนบแอบอุ้ม ยังคุ้มครั่งเหมือนบ้าลังลืมองค์ทรงพระสวนสะกิดเก่าเศร้าสีเฝ้ายียวนเสียงโซตวนกลิ่งกลางอยู่กลางกลง พวกผู้คุมกุ้มกราดประราชจิต ต่างสะกิดให้ดูรู้ว่าทรง บางแฝงเงาเข้าไปมองตามช่องกงเห็นรูปทรงสาวน้อยก็พลอยเพลินบางครั้งว่าน่ารักพยักพเยิด วิไลเลิศล้ำมนุษย์สุดสรรเสริญ บางขอดูขู่ตะคอกทำยอกเอิญเห็นหมางเมินม้วนกระดาษไม่อาจกวน สงสารเท้าเจ้ารามานรำคาญจิต เอารูปปิดปกป้องประคองสงวนต้องอดอยากตากตำยิ่งรันจวนทั้งโซ่ตวนตึงตราละอาใจ ไหนจะคิดถึงสมบัติพัสถานถึงวงวานมิได้เห็นว่าเป็นไฉน ยิ่งรำลึกตรึกตรายิ่งอาลัยจนหายใจทางปากด้วยยากเย็น ยิ่งดึกดื่นกลืนกล้ำน้ำพันเนตรสุดสังเกตใครจะแก้ไม่แลเห็น หนาวน้ำค้างกลางอากาศสาดกระเซ็นสะแยงเย็นเยือกรับระงับไป พอเช้าตู่ผู้คุมชุมนุมนั่ง เสียงโกนดังดูระงับเห็นหลับไหล เข้าล้อมลักชักกระดาษรูปวาดไว้เอามาให้หมื่นขุนเป็นมูลนายพวกเสนีขี้ดูเห็นผู้หญิง ช่างงามจริงเจียวนะจ๊ะ จะถวายเวลาเช้าเข้ามาเตรียมผู้เฟียมกายพร้อมทั้งฝ่ายซ้ายขวาข้าราชการ ฝ่ายองค์พระอภัยในนิเวศสองโมงเศษเสด็จมายังหน้าชานสถิตแท่นแว่นฟ้าโอลารานมนตรีการกาบกลมบังคมคันพระถามเท้าเจ้าระมานยังหานฮึก หรือรู้สึกโทษก่อนพอผ่อนพันเสนาทูลความเห็นคารมคันเธอป่วนปั่นเป็นบ้าถึงนารี เอากระดาษวาดรูปออกจูบกอดแล้วหลงพอดสอสัมผัสหน้าบัดสี แต่รูปร่างนางนั้นขยันดีประเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็เอามา แล้วนบนอบมอบเมียงเขาเคียงอาจคลี่กระดาษออกถวายลายเลขา พวกข้าเฝ้าเหล่าอมาตย์มาตยาต่างต้องตาต้องจิตให้ติดใจ พระอภัยได้ยมวิมลโฉมงามประโลมหลงแลดังแค่ไข ต้องเสน่ห์เลขาคิดอะไร ด้วยแจ้งใจว่าลูกสาวเจ้ารังกานี่หรือท้าวระมานมีสารศพ มาลับลบเมืองพะเลิกศึกอาสา พระหลงคิดพิศวงองค์วัลลาแล้วหยิบมาม้วนกระดาษรูปวาดไว้ จะเอื้อนอัดตัดสั่งพวกข้าเฝ้า ให้คุมเจ้าระมานมาได้ปาใส นครบาลคานออกมาพาไป ทั้งตรวนใหญ่โซรามสามประการ เจ้าฟันเสียมเฮียมฮึกไม่นึกพลันแกล้งยืนยันอยู่ตรงหน้าไม่ว่าคานจะตัดถามความอะไรไม่ให้การพระลำคาญเคืองขับให้กลับไป แล้วปรึกษาข้าเฝ้า เหล่าอมาตย์มันเชื้อชาติเสียมกลางต่างนิสัย จะฆ่าตีชีวันให้บรรลัยก็เห็นไม่เป็นผลเลยมนตรีคันจะปล่อยให้มันไปเมืองในเบื้องหน้า มันจะมาลบพุ่งเอากรุงศรี จงคุมไปในทะเลเถิดเสนีปล่อยเสียที่แดนเกาะตามเกาะเกียน เป็นฝ่ายเหนือเรือไปไม่ใครถึง นั่นแหละจึงแผ่นดินจะสิ้นเสียนพระสั่งเสร็จเสด็จจากแท่นวิเชียรสู่มนเทียนปางมาศราชวัง ฝ่ายข้าเฝ้าเอาเพตาใส่ข้าศึก ออกแล่นลึกแหลมเงาะเกาะกุนตัง เที่ยวปล่อยที่มีน้ำเป็นกำลังตามรับสั่งเสร็จสับแล้วกลับมา แสนสงสารท่านเท้าเจ้าระมานกับทหารไพร่นายทั้งซ้ายขวา อยู่เกาะใหญ่ในทะเลถึงเวลาพระสุริยาเย็นยำจนค่ำพบ คลำกระดาษวาดรูปจะจูบเล่น ไม่พบเห็นรูปวาดเขียนเจียนสรบ ในเสื้อแสงแห่งไร ก็ไม่พบ ยิ่งเศร้าซบเสียใจ ร้องไห้โฮ ถึงยากเย็นเห็นรูปได้ลูบไล้ ค่อยชื่นใจผัวรักขึ้นอักโข มาชวดจูบรูปงามเมื่อสามโซ หัวอกโออาภัพ อาประมาณพระกิ้งเกือกเสือกองค์ลงกันแสงจนสิ้นแรงละทด อดอาหาร ลมอัสสาสะปะสาสะขาดสันดานเจ้าระมานวายวางอยู่กลางเปลี่ยนเมื่อดับจิตคิดลำพึงถึงผู้หญิง เป็นผีสิงลูกกระดาษที่วาดเขียนเปรียบเหมือนเงาเขานั่งระวังเวียนให้ผิดเพี้ยนผีทับเข้าจับตา